สวัสดีครับพี่น้องและเพื่อนๆที่คิดฮอดคิดถึงสู่ผู้สู่คนเนาะครับพี่น้อง มื้อนี้ทิดชื่นพามาเลาะอีกแล้วมื้อนี้พี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็พาเข้ามาป่าคือเก่าพี่น้อง พาเข้ามาป่ามาหา ส่วนสุแนวในป่านี่เนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็มากับแม่บ้านที่เก่าละ มาหาเก็บผักแง่ไข่ มดแดงมาหากินข้าวป่านะครับพี่น้อง มื้อนี้ก็ ว่างๆหนูก็ไม่ได้ไปหาดักแล้วเบิดหมองสีดักเราให้ได้บุ ยอดผักกระโดนอ่อนพี่น้อง แต่ที่เก็บมาไว้กินกับอ่า ปลาร้าบองอยู่ ติดตามไปเบิ่งทางฝุ่นน้ำกันนะพี่น้องเนาะว่าสี พ่อมีหยังไปโอ้ยแม่บ้านก็ตัดไม้อยู่ทางฝุ่นตัดไม้ เอาไว้แต่แง่ไข่มดแดงนะพี่น้องเนาะเดี๋ยวติดตามไปเบิ่งน้ำกันพี่น้อง ยกแรกเอา กินอาหารสูงสูงก่อนเนาะพี่น้อง ปาดไข่หมด เห็นบ่คน เต็มเลย มากับแม่บ้านวันนี้เขา เป็นผู้แง่ไข่ แง่ไข่หมดแดง วันนี้ก็สิหาหมิ่นผักนะพี่น้อง
ตัดลงไป ตัดลงไปเงาไป ไป ไปทางหัวมันเหรอ กำลังรีบ
ตัดไม้หาเมียนผัก หางใส่ย่างดี มีทอดฝา กำลัง โอ้
ได้ปะ ได้อยู่
นะพี่น้องไหลจากจากใส่สวิงอยู่เห็นปะ คือเก่าละ ห้างกับบ่ใหญ่
ได้อยู่
ห้างหน่อยๆห้างหน่อยๆแต่ว่าผัดมีพ่อมีไข่เนี่ย พี่น้อง เข้าป่าเข้าดงหาผักหาท้ายแล้ว
เออไปเอา ขึ้นไปอย่างนี้
ฮะ
ขึ้นไปเลย
เออ
นั่นนั่นขึ้นไป
เออโอ้ไหลจากจากเลยพี่น้องเลย ทั้งเมียทั้งไข่หรือว่าไหลลงกันเลย มานะ นี่หากินของป่า เลาะเขาป่าได้หยังก็เอามานี่เอาส่วนสู่แนวเราหากินเขาป่าพร้อม ไปครับพี่น้องไปเรามาเที่ยวกัน ไหลจากโอ้ยแต่ไข่ผ่า ได้ไข่ขี้ขางหน่อย ฝาดนี้ได้ไข่ขี้ขาง เก็บไปเครื่องคูแล้วไข่มัน กำลังไล่เมียออกจากไข่ นี่เนื้อใส่ไข่ปื้อ ถ้าได้เจ๊กน้อยตัวไหน กำลังฝาดแรกพี่น้อง โอ้ย ฮะที ฝาดแรกกับพ่อก้อยเลยพี่น้อง แต่ไข่ตรงๆไข่ใหญ่ๆเลยบัดนี้ ไป ไปเรื่อยๆบัดนี้หาเงี้ยไข่หาเก็บผักไปเรื่อยนะพี่น้องเนาะเดี๋ยวพ่อพักก่อนบัดนี้ เสียงนกแซ่ๆเลยพี่น้อง แต่มันจังสมัยแตะกอนน่ะมั้ง สมัยนี้ผัด มันมีปืนมีอย่างเนาะพี่น้องเนาะ มีปืนยิงนกยิงหนู คือแตะกอนนี่บินแซ่แซ่มาจับห้องแซ่ๆ หาเก็บผักเก็บหญ้าไป ว้าย พอผักหวานหน่อยเก็บไปทีละน้อยพี่น้อง ผักหวาน มันท่านเกิดคักดอกคนหลายโพด พอเก็บไปทีละน้อย ก่อนอย่างเงี้ยก่อนอย่างเงี้ยเก็บเล็กผสมหน่อยไปเรื่อยๆพี่น้อง ผู้นึงกับผู้อะไรเงี้ยไข่มดแดงนี่พุ่นแหละ ของเงี้ยไข่มดแดงว่าเป็นกับขันอาสาเก็บผักพี่น้อง เก็บไปเรื่อยกันครับ เก็บเล็กผสมหน่อยไปเรื่อยพี่น้อง ตัวละสี่ยอดห้ายอดหกยอดไป ตัวนี้ไงกับเขาพอก่อนเบิดมาหอดที่หลังเขา หลายต้นก็ค่อยนี่ไปดอก ผักหวานผักหวานป้า ไปไปเรื่อยๆพี่น้อง ฮะครับเก็บผักหวานน้ำกัน โอ้ย มาพอบางต้น บางต้นก็น้อยบางต้นก็หลายแต่ถ้าที่ไปหาพ่อ เดี๋ยวจะว่าผู้ใดที่พ่อก่อนพ่อก่อนพ่อที่หลังนะพี่น้องนะ เนี่ยผักหวานป้า ออกจากผักหวานก็สิไปหาผักอีนู่น แล้วผักสาบบ้านเฮานะครับ เก็บผักหวานเก็บผักหวานครับ ต้นนั้นเนี่ยต้นนี้เนี่ยพอต้นหน่อยต้นหลายเก็บเล็กผสมหน่อยไปเรื่อยๆครับ พ่อทั้งสี่ก็ คลิปต้นนี้กลับบ้านได้แล้ว <laughs> โดนๆที่พ่อเทื่อนึงพี่น้องได้แบบนี้ เด็กแต่ละกอบละกำแต่ละต้น หายากคักคนก็หลาย อึดเวียกอึดงานกันกับเขาป่าหาเก็บผักเก็บนี่ไปขายพ่อได้ขายพ่อได้กินไป นี่แหละพี่น้องเนี่ย พ่อต้นนี้จีมันก็ ได้ที่หลายๆเติบอยู่ เก็บง่ายๆปานนี้แหละ บางคนก็ว่าอยากกินใบแก่ ใบแก่มันในหยำมันดีเพิ่นว่า บางคนก็แกงเพิ่นก็ไข่มดแดง เดี๋ยวยังต้นนี้ครับ ไปไหนพี่น้องเลย เวลาอยู่พี่ กำมักไงอยู่ ไปหาไปต้นไม้ไปเรื่อยครับพี่น้อง เพิ่งพักน้ำกันบันพี่น้องเลย อันนี้พักกัน พักสับพักสาบพักอีนู่น สองถุง
ใช่หรือเปล่าเนี่ย
อันนี้ไข่มดแดง
เห็นแล้วปะ
อันนี้อันนี้ผักหวาน ผักหวานก็ได้สองถุง ผักหวานสองถุงพี่น้อง มากับแม่บ้านสองคน ผักหวานสองถุงแล้วก็ผักอีนุ่นสองถุง เอาพี่น้อง แล้วก็ไข่มดแดง เอาละพ่อได้แกงใส่กันละพี่น้องบัดนี้ โอ้ หมดแดงเจาะถึงเจาะถึงไข่ถึงขั้น สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปแต่เพียงเท่านี้เนาะครับพี่น้องเนาะก็ขอกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพราะที่ชื่นได้มีกำลังแรงใจเฮ็ดต่อไปนะพี่น้องเนาะ หาเลาะก่อนในป่าได้ช่วงนี้ <coughs> โอเคเนาะครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ขอจบไปแต่เพียงเท่านี้เนาะครับพี่น้องเนาะขอสวัสดีครับ